กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขอเชิญชม รายงานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ประวัติกิจกรรมลูกเสือโดยสังเขป เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ลูกเสือได้ถือกำเนิดครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ โดยท่านลอร์ดเบเดนเพาเวล มีจุดมุ่งหมายเพื่อเตรียมคนไปเป็นทหาร ลอร์ดเบเดนเพาเวล ได้แต่งหนังสือคู่มือการฝึกอบรมลูกเสือเป็นเล่มแรก ชื่อ Scouting for Boys และเรียกผู้เป็นลูกเสือว่า สเกาต์เป็นต้นมา สเกาต์ย่อมาจาก S คือ Sincerity แปลว่าความจริงใจ C คือ Courtesy แปลว่าความสุภาพอ่อนโยน O คือ Obedience แปลว่าการเชื่อฟัง U Unicity แปลว่าความเป็นใจเดียวกัน T คือ Thrifty แปลว่าความประหยัด ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้จัดตั้งกองเสือป่าขึ้น เพื่อให้ข้าราชการพลเรือน ได้รับการอบรมให้รู้จักรักชาติ มีความเสียสละ ความสามัคคี และความกตัญญู วันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงมีพระบรมราชโองการจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นในประเทศไทย และถือว่าลูกเสือทั่วโลกเป็นพี่น้องกันหมด นับเป็นประเทศที่สามของโลกถัดจากสหรัฐอเมริกา จึงกำหนดให้วันที่หนึ่งกรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ โดยมีการจัดกิจกรรมถวายราชสดุดี แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก ผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย และมีพิธีสวนสนามของกองลูกเสือ พิธีถวายราชสดุดี และสวนสนามกองลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม นายรุวัฒน์สายประสาท กล่าวรายงานต่อนายชาญชัยตันสิทธิ์ ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ผู้อำนวยการตรวจแถวกองลูกเสือเนตรนารี คุณครูทองม้วน ปิณกาโน รองผู้กำกับกองลูกเสือโรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม กล่าวรายงาน พิธีสวนสนามของลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม คุณครูประเสริฐ สองศรี ผู้กำกับลูกเสือ โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม กล่าวสรุปและนัดหมายกิจกรรม กิจกรรมการเรียนการสอน ลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม ทุกวันพุธคาบเรียนที่หก ระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที คำปฏิญาณตนของลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ลูกเสือสามัญ ม หนึ่ง ถึง ม สาม ลูกเสือวิสามัญ ม สี่ ถึง ม หก เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดพนมมือไหว้พระ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควตังอภิวาเทมิ การเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ณ ค่ายฝึกการรบพิเศษน้ำพุง อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ สามถึงสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
แถว ตรง ผมจ่าสิบเอกวิชัยขุนทองผู้ช่วยทหารปกครองได้นำลูกเสือเนตรนารีจากโรงเรียนธัญญาพัฒนาวิทย์โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคมมากระทำพิธี
แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆลูกเสือนะครับ ทั้งสองโรงเรียนตั้งแต่ธัญญาพัฒนวิทย์และก็โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม
การทดสอบกำลังใจ ฐานกระโดดหอ ไต่หน้าผา และเลื่อนมรณะ ที่ความสูง สามสิบสี่ ฟุต
ทั้งหมดลุก
ภาคกลางคืน กิจกรรมรอบกองไฟ
แถวที่สองอีกเจ็ดเฉพาะแถบ อีกเจ็ดเฉพาะแถบ
พิธีมอบใบประกาศผ่านการทดสอบ การอบรมเชิงปฏิบัติการ วิชาลูกเสือของผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนเมืองเหนือวิทยาคม โดยผู้กำกับทองม้วนปิณกาโน และผู้กำกับอนุวัฒน์สายประสาท ผม นายศิวาวุฒิ พินิจกลาง นายหมู่ลูกเสือวิสามัญกองเสือ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ทำหน้าที่เป็นผู้รายงาน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
นับถือ
อืม
ยิ้มด้วยเวลาจับมือ
จะจะ
ยิ้มด้วยเวลาจับมือ
เพราะว่าเราคือลูกเสือด้วยกัน
เย่
ธัญญาขยับเข้ามาครับ เดี๋ยวนะธัญญานั่งลงนั่งลง อาเฉพาะธัญญานั่งลงนะครับธัญญานั่งลง